ทุกคน เดชาพาดูที่ดินแปลงสวย เป็นอีกแปลงที่อยากจะนำเสนอมาก ที่ตรงนี้ พิกัดตรงนี้เลย พิกัดที่เนินกระถินเช่นกันเนินกระถินตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ตรงฝั่งนู้นจะเป็นตลาดบางบ่อนะครับ ที่แปลงด้านหลังผมนี่เองมาตามมาเลยครับตามมาโอเค ที่แปลงด้านหลังผม 115 ไร่นะครับ จะมาดูพามาดูที่แปลงสวยๆตรงนี้ผมยืนอยู่บน ทางสาธารณะเป็นถนนข้างด้านคันคลอง ตรงฝั่งโน้นก็เป็นทางสาธารณะด้านคันคลองนะครับเดี๋ยวกล้องแพนไปดูถนนฝั่งโน้นหน่อย เป็นสาธารณะเหมือนกันนะครับ รอบที่เลยนะครับ เป็นคันคลองรอบที่นะครับ มันจะเริ่มเห็นไหมจากแนวฝั่งโน้น <coughs> รอบโน้นไปเลย นะครับ ด้านหลังที่เป็นคันฝั่งโน้นนะครับ เป็นคันคลองทั้งหมดนะครับ เป็นคันคลองนะ <coughs> ฝั่งนี้ล่ะ คันคลองโดยรอบแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมาเป็นถนนฝั่งนี้ ก็จะเป็นถนนฝั่งนี้นะ มองเห็นไหมนี่ถนนฝั่งนี้ แล้วก็มาเชื่อมบรรจบกันที่เดิมที่เรายืนอยู่นะครับ ที่แปลงนี้ ด้านหลังผมนี้115 ไร่นะครับ115 ไร่ สวยๆกันอย่างนี้เลย อยากให้ทุกคนมาดูกัน มา ตามมาเลยกล้องครับ สวยอย่างนี้เลย รวม เห็นไหม ฝั่งโน้นจะมีคันคลองโดยรอบ ฝั่งโน้นที่เป็นเสาไฟก็จะเป็นข้ามไปฝั่งที่เป็นตลาดบางบ่อได้นะครับสวยๆกันไปเลยนะครับจะโดยรอบจะมีอยู่ในหมู่บ้านนะ อยู่ในชุมชนนะ อยู่ในชุมชนเนินกระถินนะไม่ได้อยู่นอกๆนะ อยู่ในชุมชนเลย ก็อาจจะติดทาง ลาดยางนะครับ เข้ามาประมาณ 10 เมตรนะครับสวยๆกันอย่างนี้เลย เราขายกันไร่ที่ราคาไร่ละ 700,000 บาทนะครับ ต่อรองกันได้โฉนดคุดแดงนี่ครับพื้นที่เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะให้กล้องซูมให้ดู ผมจะให้กล้องซูมให้ดูนะ เนี่ยพื้นที่ที่เรายืนอยู่คือตรงนี้นะครับ เรายืนอยู่ตรงนี้นะสวยๆกันอย่างนี้นะ เดี๋ยว ถ้าสนใจ นายทุนท่านใดสนใจติดต่อมาได้เดชา 094-962-9282 ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ